ราคาน้ำมันวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 เศร้าตรวจสอบราคาน้ำมันล่าสุด และเปรียบเทียบกับราคาที่คุณเคยเจอ คุณเคยเห็นราคาน้ำมันที่เปลี่ยนไปมาแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเปลี่ยน วันนี้เราจะพาคุณเข้าใจราคาน้ำมันที่เปลี่ยนแปลงและสำคัญอย่างไรต่อชีวิตประจำวัน ตามข้อมูลจากบริษัทบางจากจำกัดมหาชนต่อวันนี้ 2 พฤศจิกายน 68 ราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 95 มีราคาลิตรละ 31.85 บาท และแก๊สโซฮอล์ 91 มีราคาลิตรละ 31.48 บาท ทำให้คนที่ใช้น้ำมันเหล่านี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ราคาดีเซลล่าสุดก็มีการปรับตัวลงเป็นราคา 30.94 บาทลิตร ซึ่งลดลงจากราคาเดิมของมันอยู่ที่ลบ 0.50 บาท แต่ดีเซลพรีเมียม ไฮพรีเมียมดีเซล SB7 ยังคงเหมือนเดิมที่ 45.64 บาท สรุปราคาน้ำมันวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตามรายการต่อไปนี้ ไฮพรีเมียมดีเซล S ราคาลิตรละ 45.64 บาท ไม่เปลี่ยนแปลง ไฮดีเซล S ราคาลิตรละ 30.94 บาท ลดลงลบ 0.50 บาท สำหรับเบนซินแก๊สโซฮอล์มีการปรับราคาตามด้วย แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO ราคาลิตรละ 31.48 บาท แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO ราคาลิตรละ 31.85 บาท ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 ราคาลิตรละ 49.54 บาท แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO ราคาลิตรละ 27.59 บาท แต่นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด คุณต้องตรวจสอบราคาอีกครั้งที่สถานีเติมน้ำมัน เพราะราคาข้างต้นยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจทำให้ราคาที่คุณต้องจ่ายสูงขึ้นอีกด้วย และนี่เป็นจุดที่สำคัญที่สุด ราคาน้ำมันที่คุณเห็นนี้ จะมีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ใครที่มีแผนเดินทางต้องตรวจสอบราคาใหม่ ก่อนเดินทางเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันนี้ มันจะมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร มีคนใดที่มีความคิดเห็นแตกต่าง หรือมีปัญหาที่ต้องการแนะนำแก้ไข ชวนคุณและเพื่อนๆมาพูดคุยกันในกลางคนเลย